นั่ง
อ่ะ
จะไปเคาะมันไม่ได้เดี๋ยวมันพังใช่ไหม
โอเค อะไรอีก
เฮ ยา
อะไรอีก
แม่มี อา แม่มี นน หนูหนูจะเยอะกัดเยอะคือพ่อแม่ รถรถรถ รถเรามีไว้ขี่ รถเรามีไว้ขี่ รถเรามีไว้ขับ ขับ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 บุญบุญบุญเรียนรถไฟมาแล้ว จ้ะ
The Wheel จำได้ไหม The Wheel on the bus อ่ะ
The wheel on the bus <laughs> fit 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 fit
All
R J จะกอง
day long the window
The window in the window
on the bus
the
go up
up and down up and down
all
J ละลอ ง
along the window
ไม่วัวอยู่เนี่ย
the baby
มา The baby where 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 the window where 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 where
all
เดละลอง
the mommy
The mommy อะไร
on the bus
But the
go choo
fish ชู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 
all
เจละลอง
อืม อะไรอีก แค่นี้เหรอ มีเพลงอะไรอีกไหม
รองเท้าเรามีไว้ใส่
อ่า อะไรอีกคะ
ใช่ไหม รองเท้า มันเอาให้เท้าไม่เลอะ เท้าเรามีไว้ใส่ รองเท้า เผื่อโดนปูกัด ปูกัดมันจะได้ได้ เอเจจ้า
โอ้โห มีอีกไหมเพลงอะไรอีก
ไม่มีแล้ว
จบแล้วเหรอคะ โอ้โห ไปยัง ทำไงไปอ่ะ
บ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe และกดกระดิ่งที่วางก้นกิ้งก้นกิ้งด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ